いっぱい聞けて、いっぱい喋れる。いっぱい聞けて、いっぱい喋れる。
สวัสดีค่ะ พบกับ NOVA Online SURA SURA English คลิปสอนภาษาอังกฤษง่ายๆ แต่ใช้ได้จริง แค่ใช้เวลาไม่ถึงวันละ 5 นาที ก็เก่งภาษาอังกฤษได้ Today's lesson is ก็หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินค่ะทุกคนค่ะ จะเป็นเรื่องแบบการจับจ่ายใช้สอยนะ การไปเที่ยวต่างประเทศแล้วประสบปัญหาแบบเงินไม่พอค่ะ บัตรเครดิตก็ไม่มีค่ะ หยิบยืมใครก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเอาเงินสดในกระเป๋าตัวเองที่มีเนี่ยไปแลกเป็นหน่วยเงินบ้านเขา เพื่อที่จะสามารถใช้จ่ายได้ อ่ะทีนี้การที่เราจะสอบถามคนในพื้นที่ว่าอ๋อเราสามารถไปแลกเงินได้ที่ไหนนะคะ เราสามารถสอบถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า Excuse me, sir, where can I exchange money? Excuse me, sir, where can I exchange money? ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันจะไปแลกเงินได้ที่ไหนบ้าง สอบถามคุณผู้ชายเนาะเราก็ใช้ประโยคแบบสุภาพประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเขาทราบเขาก็จะบอกทางเรานะคะ เช่น Oh, it's over there นะคะ นั่นไงตึกนั่นไงคุณเดินเข้าไปได้เลย หรือเขาอาจจะบอกระยะทางที่ชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้พอเราไปถึงที่แล้ว เราอยากจะแลกเงินที่เรามีนะคะ ให้เป็นหน่วยเงินบ้านเขา สมมุติมิ้งมีเงินเหลืออยู่ประมาณแบบ 10,000 บาท สุดท้ายแล้วที่มี 10,000 บาทคือ 10,000 บาท ทีนี้อยากจะแลกเป็นบ้านเขาก็สมมุติเป็น US dollars นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Could I change 10,000 baht into US dollars, please? Could I change 10,000 baht into US dollars, please? อ่ะประมาณนี้ ถ้าสมมติเรามีเงิน 2 3 หมื่น 4 5 หมื่นเราก็เปลี่ยนตัวเลข อยากจะเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอะไร เราก็บอกเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าที่แลกเงินเขาก็จะมีเงินแบบหลาย ๆ สกุลเงี้ยเนาะเราก็บอกเขาได้เลย ประมาณนี้ มี 2 ประโยคเองค่ะวันนี้ ประโยคที่ 1 Excuse me, sir, where can I exchange money? Excuse me, sir, where can I exchange money? กับ Could I change 10,000 baht into US dollars, please? Could I change 10,000 baht into US dollars, please? ก็ประมาณนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เวลาเจอปัญหาในต่างประเทศ แต่ก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะไม่เจอปัญหานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิงและน้องต่าย ในการสรรสร้างคลิปสอนภาษาอังกฤษดีๆต่อไปนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมฝึกพูดเยอะๆด้วยนะ
และหากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษกับคุณครูต่างชาติโดยเฉพาะ พี่มิ้ง น้องต่าย และ NOVA Online ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ